อ่ะประเดิมทางเที่ยวแรก สองสิบฮิโน่ เมกา จวดจวดหน่อย ยับอ๋อ ไปฆ่าไปหันละบันเนี่ย ทีเลยบ่ มาฝั่งนี้พี่อย่าไปฝั่งโน้นไหม จะเห็นดินนูนๆจะไปนู่นบ่ แล้วหัวหน้าป่าซ้ายหวยได้แล้วว่า <laughs> กูเสี่ยงได้แล้วว่า ดินมันฝนตกใหม่มันประมาณนี้เดี๋ยว เสียตาแล้ว เขาจะเตี้ยเอามาแล้วก็เอาดินแห้งผสมดินเปียกมาพร้อมเลย ไปไปไป เดินหน้าหน่อย เดี๋ยวเรียกแหกมันก็จมเลยว่ะขึ้นวะ เอา เอามาดันแม่มาดันแม่หัวหน้า ไปละหัวหน้ามาดันแม่หัวหน้า อืม <laughs> หัวหน้า หัวหน้าป่าแล้วเฮ็ดหน้าเสี่ยงๆกูเสี่ยงนี่แล้วว่า เออ เออเบิ่งหน้าตาแล้วหน้าตาแล้วเสี่ยงเนี่ยนี่ ถอยรถเนี่ยเด้นั่นสิว่าเลย อืม ดันซุกไปเลยฟงขามไปเลยลั่น มันไปเลย อ่ะเดี๋ยวเรียกก็ได้ดันเลยแล้วว่า ตึก ไปเออ ยังไม่หมดนะลูกพี่นะ เออบ่อยบ่อยู่เด้ หน้าไถไปเลยมันดินมันลื่นเลย หักไม่มันหักไม่ไปเด้ เออ เออ เอามา มาลูกพี่มา มาลูกพี่มา มาลูกพี่มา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  เหยียบลูกพี่เหยียบ อ่า อ่า มันลื่นมันลื่นอย่าว่าข่อยอย่าว่าข่อยมันลื่นมันลื่นอย่าว่า อย่าว่ากัน พอลูกพี่พอ อย่าว่ากันอย่าว่ากัน มันฝนตกมามันเฮ็ดยากก็ธรรมดาแล้วเนี่ยนี่แหละ หน้างานไม่ได้ราบเรียบเสมอไปเด้เนาะ มันติดกระบะเจ้าบ่ลูกพี่ทำไมมันไม่ลง อืม เอา อืม ติดกระบะเต็มเลยเด้อ มันไม่ลงเลยในกระบะตีท้ายกระบะหน่อยลูกพี่ เต็มเลยป๋า เต็มเลยในกระบะน่ะ เต็มกระบะเลยดินไม่คันเลยเด้อ มาหน้ารอมาแล้วนุ่นรอแล้ว โอ้โอ้ตกถนนนะลูกพี่ บอกเขายกขึ้นไม่ในหันเต็มเลย นี่ติดกระบะเต็มเลย ไป มา จะไปลื่นๆตรงไหนเจ้า เบรกหน้าไถไปเลยเด้อเบรกไม่อยู่ มา มาริมนี้มาริมนี้ไม่ต้องไปริมอื่นมาริมนี้เห็นไหมว่า หน้าป่าแล้วซิ่งเด้เฮ็ดติดดูเลย นั่นเจ้าของก็จะค่ายเองเด้น มาไหม อ่ะบ่ต้องบอกถอยนี้ไกลๆหรอก เหยียบเหยียบหน่อย เออ จวดเลยลูกพี่ จวด จวด อีก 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 อ๋อ โอ้หลีกหนีไกลๆแกว่า แกน่ารอบอกหลีกหนีไกลๆนะแกถอยไปแต่ว่า ทำไมน้ำมันเข้าตามันบอกทุกพี่ทำไมตามันเป็นมัวมัว ไฟเลี้ยวมันไหมน้ำมันเข้าได้ดิ น้ำมันเข้าได้ดิมันทำไม ไม่ลื่นไปนี่เออ อ้าวลื่นอยู่นิดหน่อยเบิดแล้วลูกพี่ลงเลย ลงเลยลูกพี่ลงเลยมันหมดแล้ว ของเจ้าบ่ติดอะไรของเจ้าเออ นี่มันต้องแบบนี้เด้อ มันถึงจะหมด มันจะรู้ว่าหมดไม่หมดเนาะ เอาละคันสองสิบ มาเจ้าร้อยสิบห้าก็มาแล้วเด้อ ได้ได้ได้น้องเดี๋ยว เออไปโน่นเลย เอา เอา ระวังตกนู่นเด้อ เดี๋ยวระวังระวังกันหน่อยเด้อ ต้องถอยนะลูกพี่นะ ถอยนะลูกพี่นะมันลื่นนะลูกพี่นะ ไอ้ป้ายนี้สงสัยเขาต้องย้ายออกแล้วมั้งเนาะ ไป ไปกลับรถมาบ่ลูกพี่ ไปเลยไปเลย มามา ซ้ายมาฝั่งซ้ายเออ เออ เออ เออเออนี่ นี่ นี่ต้องเจอร้อยสิบห้า ติดกระบะเต็มเลย ติดกระบะเต็มเลย อ่าขนาดรถเล็กๆมันทำไมมันกระเด้ากระเด้าอย่างนั้นน่ะ แก้ไปแก้กลับซ้ำกันเลยสิเอาไปก็เอากลับซ้ำกันเลยสิเอาไปก็เอากลับซ้ำกันเลย <laughs> เอาไปฝนดีบ่ คือบ่ไปฝนเด้ ว้ายนี่นี่ตกวันฟ้าหัว โอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปบ่ซะนะ จะพาฝนออกไปบ่ อ่ามาดูทีเด็ดเสียตะไปไปไป เจอจมเมื่อไหร่เจ้า เจอจมเมื่อไหร่เจ้า เจอจมเมื่อไหร่ เห็นบ่ <laughs> ไป เอาพี่เลยเตี๋ยมามาสิรอเบิ้งเสียตาแล้วว่าหอดหมองเลยแล้วว่า เออแกบอกว่าไปอยู่ที่ไหนฝนตกที่นั่นมันบ่แม่นดอก อ่า เราไปแซะเราไปแซะกระบะ ไปแซะกระบะ พอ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  ยกเลย มามามาดูที่เด็ดเสียตะกันมั่ง ไอ้ล้อโต ฮอดถึงที่เลยว่ะ อีกอีกอีกไปเลย ไป ไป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 เลยไปเลยเลยเลยไปเลยอ้ว <laughs> ฮอดฮอดมองดีๆทางเราเราต้องมาหลอกเขาดอกว่าต้องมาล้วนกับบักหลอดโตดอกระวัง อ่ะ ทีเด็ดนะถึงจะแก่แต่แรงนะ ฮะ ไปไหนก็ไปไม่ได้ดิ <laughs> แกหาที่แซะกระบะไม่เจอนะ ว่า เออ นี่แล้วว่า เดี๋ยวไปแล้วว่า เดี๋ยวดูให้หมดหรือยัง พอเห็น ไปเลยวะ ไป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  อันนั้นหาที่แซะกระบะอยู่ด้วยนั่นดินมันเยอะเกิน ตกนี่เด้อออกมาเลยเด้อพี่ หัว หัวปักนี่ออกมาเลยนาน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  รถหนักไม่ติดนะติดรถเปล่านะ เฮ้ย ดันทิมเนี่ยปังป้ายนี่ ดันป้ายทิมเนี่ยป้ายนี่ไหม <laughs> อ่า อืม วัน วัน หัวปักหัวปักลงตะข้องเด้อ เบรกให้อยู่นะลูกพี่นะ เบรกไม่ดีหัวทิ่มลงตะ อ่า อ่าผ่าน แก้วแล้วว่ะ ทีเด็ดเสียตาไม่ธรรมดาเด้อ ซับ นะลูกพี่แกกลับมาแซะกระบะดินมันติดไปเยอะแกว่า ไม่รู้ว่าเสียมมือใส่นะ เอาไถซะเลยลูกพี่ มันมืนดีแท้ไถซะเลยตัว วุ่นวายไส้ผงกันเลยพี่น้องนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องนะ ความมันยังไม่หมดนะยังต่อกันคลิปหน้ากับถนนกับแปลงลื่นๆเด้อ เออคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ คลิปนี้สวัสดีครับ